กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาอยู่กับบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย จั่งใดก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้าๆ FC ทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเนาะ ถ้าหากพี่ๆน้องๆ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องน้อยๆของบ่าวลุย ได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองลาวเมืองไทยมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติแล้วเนาะทุกคน สำหรับเรื่องราวดีๆในมื้อนี้เนาะ บ่าวลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมเรื่องราวประวัติศาสตร์ หรือว่าต้นกำเนิดของธงชาติไทยได้ทุกคน ว่าก่อนจะมีธงชาติไทย มีต้นกำเนิดที่ไปที่มาแนวใดแด่ทุกคน แล้วก็เบื้องต้นว่าธงชาติไทยเป็นสีอันใดเนาะ แล้วก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นธงชาติที่มีสีในปัจจุบันนี้ ว่าเริ่มแต่ในช่วงปีใดมาทุกคน แล้วก็แต่ละสีมีความหมายถึงอันใดแด่เนาะ บ่าวลุยคิดว่ามันเป็นเรื่องราวอันดี แล้วก็เป็นความรู้อันหนึ่งทุกคน เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เฮามานำเสนอเพื่อเป็นความรู้เป็นแนวทาง สิ่งที่เฮาบ่ฮู้ เฮาก็นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม บ่าวลุยคิดว่ามันบ่เสียหายอันใดทุกคน มันก็เป็นเรื่องดีซ้ำเนาะ ที่เฮ็ดให้คนรุ่นใหม่คือเฮาได้เบิ่งได้ชมได้รับฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ไปที่มา สิ่งที่เฮาบ่ฮู้ บางสิ่งบางอันเฮาก็ยังบ่ฮู้ทุกคน เฮาก็ต้องได้ศึกษาหาข้อมูล หรือว่าเรียนรู้นำผู้ที่เขาได้ฮู้แล้วก็ได้ฮ่ำได้เฮียนมาเนาะ มันเป็นสิ่งที่ดีหลายสำหรับบ่าวลุยคิดเนาะ สำหรับเรื่องราวดีๆนี้เนาะ บ่าวลุยก็ได้นำเอามาจากช่องยูทูบของสาวเวียงจันทน์ สะใภ้เมืองแพร่ทุกคน ซึ่งว่าเป็นคนลาวเฮา และก็ทั้งเป็นยูทูบเบอร์ของคนลาวเฮานั่นแหละ ที่เพิ่นได้นำเสนอเรื่องราวดีๆนี้มาให้เฮาได้เบิ่งได้ชมอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนาะ ถ้าพี่น้องๆท่านใดเข้ามาก็อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจทางช่องของน้องนำเด้อเนาะ เอาทุกคน เพื่อเป็นการซักซ้าเสียเวลา เฮาไปเบิ่งไปชมไปรับฟังเบิ่งว่าเรื่องราวนี้จะเป็นอันใด แล้วเฮาจั่งมาลมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอจบไปเนาะ
ฮู้ก่อว่าก่อนจะมาเป็นธงชาติไทยในปัจจุบัน ประวัติความเป็นมาของธงชาติไทย ก่อนจะมาเป็นธงชาติไทยในปัจจุบัน มีประวัติความเป็นมาจั่งใด เดี๋ยวน้องมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ จากบันทึกเรือรบฝรั่งเศส สบายดี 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 พ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสู่คู่สู่คน สบายดีพ่อแม่พี่น้องทาง สปป. ลาว แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางประเทศไทยนำเด้อ มื้อนี้สาวเวียงจันทน์สะใภ้เมืองแพร่ จะได้มาเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของธงชาติไทย ว่าก่อนจะมาเป็นธงไตรรงค์ในปัจจุบันนี้ มีประวัติความเป็นมาจั่งใด เดี๋ยวน้องจะมาเล่าให้ฟัง ธงชาติประจำสยามถูกชักขึ้นสู่ยอดเสาครั้งแรก เมื่อวันที่ 3 กันยายน พ.ศ. 2223 ณ ป้อมวิชัยประสิทธิ์ สมัยกรุงศรีอยุธยา ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนั้น เฮ็ดให้สยามมีธงชาติประจำเป็นสีแดงเกลี้ยง ธงชาติแรกของไทย เมื่อวันที่ 3 กันยายน พ.ศ. 2223 ในช่วงที่กรุงศรีอยุธยามีความเจริญรุ่งเรืองและมั่งมีมั่งคั่งที่สุดในภูมิภาค ซึ่งจากประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยที่เลื่องลือ ในพระราโชบายทางคบค้า การค้ากับชาวต่างประเทศ และการค้าเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับชาติมหาอำนาจในยุโรป ซึ่งนำมาสู่จุดกำเนิดของธงแดง ธงชาติยุคแรกของสยาม ประเทศฝรั่งเศสในยุครัชสมัยของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ได้จัดส่งเรือรบมายังสยาม จากหนังสือจดหมายเหตุของประเทศฝรั่งเศสได้มีการบันทึกไว้ว่า เมื่อวันที่ 3 กันยายน พ.ศ. 2223 เรือเลอโวตรู เรือรบของฝรั่งเศส มีนายเรือชื่อมองเซียอร์ คอนูเอน ได้นำเรือรบลำนี้เข้ามาบริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเจริญพระราชไมตรี และเพื่อการค้ากับอยุธยา โดยมองเซียอร์ คอนูแอน ได้สอบถามไปยังฝ่ายอยุธยาว่าจะขอยิงสลุด เมื่อเรือแล่นผ่านป้อมวิไชเยนทร์ หรือป้อมวิชัยประสิทธิ์ในปัจจุบัน ซึ่งเป็นไปตามประเพณีของชาวยุโรป สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงพระราชานุญาต พร้อมกับรับสั่งให้ออกพระศักดิ์สงคราม หรือเซอวาเลียเดอฟอร์บัง กำกับให้ป้อมยิงสลุดตอบกลับด้วย แต่ตามประเพณีแล้วการตอบรับจะต้องชักธงชาติเป็นสัญลักษณ์ตอบรับด้วย ซึ่งสยาม ณ เวลานั้นยังไม่มีธงชาติ ทางป้อมจึงตัดสินใจใช้ธงประเทศฮอลลันดาแทน แต่ประเทศฝรั่งเศสไม่ยอมตอบรับ ด้วยเหตุผลว่าไม่ใช่ธงประจำชาติประเทศไทย จึงให้นำธงฮอลลันดาลง ฝ่ายสยามออกพระศักดิ์สงครามจึงแก้ปัญหาด้วยการนำเอาธงชาติแดงที่มีอยู่ในขณะนั้นขึ้นแทนธงชาติ ทำให้ทั้งสองฝ่ายต่างก็ยิงสลุดกันอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นการแสดงการยอมรับดังกล่าว เหตุผลนี้ธงชาติแดงจึงเป็นธงประจำชาติผืนแรกของประเทศไทยเป็นทางการ การเปลี่ยนแปลงจากธงแดงสู่ธงวงจักรและธงช้าง วิวัฒนาการของธงชาติไทยได้เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ผู้ก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ ได้ทรงมีพระบรมราโชโองการโปรดเกล้าให้เพิ่มรูปวงจักรสีขาวอยู่ตรงกลาง เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของเรือหลวง และเป็นการแยกระหว่าง ธงเรือหลวงกับเรือสินค้า เนื่องจากที่มาเรือทั้งสองชนิดได้ใช้ธงแดงเหมือนกัน ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 ได้ทรงมีพระราชดำริให้นำเอารูปช้างเผือกสีขาววางไว้ตรงกลางกงจักรสีขาว เนื่องจากช้างคือสัญลักษณ์แห่งแผ่นดินและกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ได้มีการใช้ธงสี่เหลี่ยมผืนสีแดง ตรงกลางมีรูปช้างเผือกเปล่าหันหน้าเข้าสู่หาเสาธง โดยไม่มีวงจักรล้อมรอบตัวช้าง ซึ่งในช่วงนั้นมีการฟื้นฟูความสัมพันธ์และเริ่มต้นทำสนธิสัญญาต่างๆ กับชาติมหาอำนาจตะวันตกมากขึ้น จึงทรงมีพระราชดำริว่า สยามจำเป็นต้องมีธงชาติใช้ตามธรรมเนียมของชาติตะวันตก รัชกาลที่ 5 ในสมัย ร.ศ. 110 หรือหลังจากก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์มาได้ทั้งหมด 110 ปี ซึ่งตรงกับพุทธศักราช 2434 ได้มีการจัดทำพระราชบัญญัติธงฉบับหนึ่ง เป็นแบบอย่างธงสยามที่รับรองเป็นไปตามกฎหมายเล่มแรกว่าธงชาติสยามเป็นแบบไหน โดยพระราชบัญญัติธงฉบับที่ 1 ข้อที่ 13 ธงชาติสยามเป็นรูปช้างเผือกเปล่า พื้นแดง ใช้ในเรือกำปั่นและเรือทั้งหลายของพ่อค้าเรือกำปั่น และเรือต่างๆ ของไปรเวตทั่วไปในสยาม ประกาศมาแต่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ลงวันที่ 25 มีนาคม รัตนโกสินทรศก 110 เหตุเกิดที่อุทัยธานี การเปลี่ยนธงช้างสู่ธงแดงขาวห้าริ้ว หลายคนอาจจะสงสัยว่าจากธงช้างที่ดูเหมือนจะสามารถเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย มาถึงปัจจุบันได้ถูกเปลี่ยนกลายมาเป็นธงไตรรงค์ได้อย่างไร แต่แท้จริงแล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นมีเหตุผลที่คาดไม่ถึง จากการที่ชาวจังหวัดอุทัยธานีรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในปี พ.ศ. 2459 หลังจากที่มีประกาศข่าวให้ประชาชนชาวเมืองทราบกันทั่วว่า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จะเสด็จเยี่ยมราษฎรประจำจังหวัดอุทัยธานี และจะหยุดประทับแรมถึง 2 ราตรี ราษฎรจึงได้จัดเตรียมเคหสถานบ้านเรือนเป็นการรับเสด็จเป็นการใหญ่ ส่งผลให้ตลอดข้างทางเสด็จในเมืองอุทัยธานี เต็มไปด้วยธงริ้ว ผ้าเฟือง ซุ้มดอกไม้ และโต๊ะบูชา เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี แต่ในระหว่างที่รัชกาลที่ 6 เสด็จพระราชดำเนินผ่านตัวเมืองอุทัยธานี ไปถึงแถบชุมชนที่ห่างจากบริเวณตัวเมือง ชาวบ้านในตัวชุมชนก็ได้พยายามติดธงช้างเผือก เพื่อให้การต้อนรับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่มีบ้านหลังหนึ่งที่ได้ธงมา จึงได้เอาธงช้างไปติดไว้บนยอดหน้าจั่วหลังคาบ้าน แต่เมื่อขบวนเสด็จพระราชดำเนินมาหยุดลง สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อล้นเกล้าล้นกระหม่อมทอดพระเนตรขึ้นไปเห็นธงช้างผืนนั้นก็มีการสะดุดพระเนตร เนื่องจากธงช้างติดอยู่ในลักษณะช้างนอนหงาย เอาเท้าชี้ฟ้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่เป็นมงคล จากนั้นมาพระองค์จึงมีพระราชดำริว่าธงชาติต้องมีรูปแบบที่สมมาตรเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีก จึงเป็นจุดกำเนิดของธงแดงขาวห้าริ้ว ซึ่งเป็นรูปแบบสมมาตรและไม่ว่าติดด้านไหนก็ไม่มีลักษณะกลับหัว โดยสีแดงนั้นมาจากสีเดิมของธง ส่วนสีขาวมาจากช้างเผือกนั่นเอง กำเนิดธงไตรรงค์ จากคำแนะนำของอควาริส หรืออควาริส ผู้ใช้นามแฝงในหนังสือพิมพ์กรุงเทพเดลินิวส์ ฉบับวันที่ 15 สิงหาคม พ.ศ. 2460 ก่อนที่สยามจะประกาศเข้าสู่สงคราม บันทึกจดหมายเหตุรายวันของพระองค์ได้ระบุว่า เพื่อนของผู้เขียนได้แสดงความคิดเห็นว่า ไม่สู้พอใจต่อรูปแบบของธงชาติสยามที่นำขึ้นใหม่ เพราะเห็นว่าไม่มีความสง่างามพอสำหรับประเทศไทย และได้ออกความคิดเห็นไปว่า ริ้วแดงกลางควรจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ดังนี้ ริ้วขาวที่กระนาบสองข้างประกอบกับริ้วสีน้ำเงินกลาง ก็จะรวมกันเป็นสีส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสีแดงกับสีขาวที่ริมประกอบกันก็เป็นสีสำหรับชาติ และด้วยประการนี้กรุงสยามก็จะได้มีธงชาติสีแดง ขาวกับน้ำเงิน เช่นเดียวกับธงสามเหลี่ยมสีฝรั่งเศส ธงยูเนียนแจ็คอังกฤษ และธงดาวและริ้วของอเมริกา ซึ่งพระองค์ทรงเห็นด้วย จึงได้เพิ่มสีน้ำเงิน สีทรงโปรดลงตรงกลาง ก่อนจะนำเรื่องเข้าประชุมลงมติเห็นชอบธงสามสีแบบที่คิดขึ้นใหม่ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้ธงไตรรงค์เป็นธงประจำชาติ และได้พระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติสยาม เมื่อวันที่ 28 กันยายน พ.ศ. 2460 ตามพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติธง พุทธศักราช 2460 ธงใหม่ของสยามภายใต้การปรับปรุงครั้งนี้ ตรงกับช่วงเวลาการตัดสินใจเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1 ของสยามประเทศ เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม พ.ศ. 2461 ซึ่งหลังจากสงครามจบลง และสยามอยู่ฝ่ายเดียวกันกับผู้ชนะ ธงไตรรงค์ของชาติสยามก็ได้เดินผ่านประตูชัยที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส พร้อมกับคณะทหารอาสาในการเฉลิมฉลองชัยชนะของฝ่ายพันธมิตรเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2462 ซึ่งนอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของผู้ชนะสงครามแล้ว ร่วมกับชาติมหาอำนาจในยุโรปแล้ว ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ชาติมหาอำนาจในยุโรปให้การยอมรับสยามในเวทีโลก โดยสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดคือการที่สยามได้เข้าร่วมสันนิบาตชาติ องค์การระหว่างประเทศที่ก่อตั้งขึ้นกับชาติมหาอำนาจมากขึ้น จากการตัดสินใจครั้งนั้น การเปลี่ยนแปลงของธงประจำชาติสยามหรือไทยเราในปัจจุบัน เห็นได้ชัดเจนว่า การพิจารณาตามความเหมาะสมของยุคสมัย และเมื่อใดก็ตามที่เห็นถึงความสำคัญที่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนเพื่อให้ทันยุคทันสมัยของโลก ไทยก็สามารถปรับตัวได้เสมอ ในแต่ละยุคแต่ละสมัย ความหมายและบทบาทของธงไตรรงค์เปลี่ยนแปลงไปตามบทบาทของผู้นำในแต่ละยุค จนมาถึงวันที่ 28 กันยายน พ.ศ. 2560 ธงไตรรงค์ของเรามีอายุครบ 100 ปี ซึ่งเมื่อกาลเวลาผ่านไป และธงไตรรงค์ถูกนำไปใช้เป็นสัญลักษณ์ต่างๆ ทำให้อดคิดไม่ได้ว่า 100 ปีที่ผ่านไป คนไทยมองธงไตรรงค์แล้วมีความรู้สึกอย่างไร รัชกาลที่ 6 ได้พระราชทานความหมายของธงไตรรงค์ไว้ว่า สีแดงหมายถึงชาติ ซึ่งคนไทยทุกคนต้องรักษาไว้โดยแม้จะต้องสละเลือด สีขาวหมายถึงศาสนา ซึ่งบริสุทธิ์ดุจสีขาวแห่งธงนี้ สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ โดยให้ถือสีน้ำเงินเป็นสีราชการ รู้ไว้ใช่เสียหาย ประวัติศาสตร์ บ่ว่าจะประเทศใดๆ ประเทศลาว ประเทศไทย หรือประเทศใดๆ ในบนโลกใบนี้ ล้วนแต่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาของทุกสิ่งทุกอย่างที่เริ่มต้นจากอันยาวนาน ประวัติศาสตร์อันยาวนาน และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ทางจิตใจของผู้คนในโลกใบนี้เนาะ อันใดที่เป็นสิ่งที่งดงาม อันใดที่เป็นความรู้และมีประโยชน์ต่อผู้คน น้องเป็นคนลาวคนหนึ่งที่ชอบในประวัติศาสตร์ไทย อยากสื่อ และมีความสนใจในประวัติศาสตร์ไทย อ่านแล้วก็รู้สึกอิ่มเอมใจ แล้วก็รู้สึกอึ้งในความหมายของสีธงชาติแต่ละสีมีความหมายที่สวยงาม ธงชาติไทยในแต่ละสี รัชกาลที่ 6 ได้พระราชทานความหมายของธงไตรรงค์ไว้ของแต่ละสีอย่างลึกซึ้ง และก็ยังมีความหมายอันสูงส่งในสีธงชาติของแต่ละสีของธงไตรรงค์ประเทศไทย ด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในบุญคุณของประเทศไทย สาวเวียงจันทน์สะใภ้เมืองแพร่ ขอนอบน้อม ขอนอบน้อมและขออภัยถ้าเล่าเรื่องไปแล้วผิดพลาดประการใด ตรงใดที่อู้ผิด เล่าไปผิดเพี้ยนไปจากประวัติศาสตร์ของธงชาติไทย ก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยเด้อ มาถึงท้ายคลิปกันแล้ว ขอฝากช่องเล็กๆ น้อยๆ ช่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเวียงจันทน์สะใภ้เมืองแพร่ ผู้ฮักในแผ่นดินไทย ผู้สำนึกในบุญคุณประเทศไทย ที่ช่วยให้ชีวิตจากหลังมือเป็นหน้ามือ มีทุกอย่างได้ก็เพราะประเทศไทย จึงได้มาทำคลิปวิดีโอสื่อเรื่องราวดีๆ ของประเทศไทยออกไปให้ผู้คนได้รับรู้ มาถึงท้ายคลิปกันแล้ว สาวเวียงจันทน์สะใภ้แพร่ก็ต้องกล่าวคำว่า สบายดี
สบายดี
ເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດເດເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ຮັບຟັງເລື່ອງລາວດີໆ ກ່ຽວກັບທີ່ໄປທີ່ມາຂອງທຸງຊາດໄທທຸກຄົນ ແຕ່ສະໄໝນັ້ນຈົນມາຮອດປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ ມັນກະຜ່ານມາ ໂອ້ ຫຼາຍຮ້ອຍກວ່າປີເນາະ ກ່ອນຈະເປັນທຸງຊາດໄທດັ່ງທີ່ເຮົາເຫັນໃນປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ. ແຕ່ກີ້ກໍຄືດັ່ງທີ່ນ້ອງເພິ່ນໄດ້ເວົ້າຕາມຂໍ້ມູນທີ່ນ້ອງໄດ້ເລົ່າມາເນາະ ກໍຄືແຕ່ກີ້ທຸງຊາດໄທຈະເປັນສີແດງລ້ວນເລີຍທຸກຄົນ ແລ້ວກໍຕໍ່ມາຈັ່ງມີສີຂາວປະສົມກັບສີແດງ ແລ້ວກໍແຕ່ລະສີກໍມີຄວາມໝາຍຂອງມັນແຕກຕ່າງອອກໄປເນາະ ແລ້ວກໍຈັ່ງຖືກມາປ່ຽນເປັນສີແດງ ສີຂາວ ແລ້ວກໍສີຟ້າ ຢູ່ໃນໃຈກາງເນາະ ດັ່ງທີ່ເຮົາເຫັນຢູ່ໃນປັດຈຸບັນນີ້. ຖ້າຫາກພີ່ນ້ອງໆຫາກມີຂໍ້ມູນອັນໃດ ແລ້ວມີຄວາມຄິດເຫັນອັນໃດທີ່ວ່າແຕກຕ່າງຈາກສາວລາວທີ່ເພິ່ນເລົ່າມາເມື່ອກີ້ ກະຄອມເມັນເພີ່ມເຕີມບອກບ່າວລຸຍໄດ້ເດີ. ບາງສິ່ງບາງຢ່າງບ່າວລຸຍກະອາດຈະບໍ່ຮູ້ທຸກຄົນ ກະອາໄສຂໍ້ມູນຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລະກະຄົນທີ່ນຳສະເໜີຢູ່ໃນຄລິບຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເພື່ອມານຳສະເໜີມາເຜີຍແຜ່ຕໍ່ໃຫ້ຫຼາຍໆຄົນທີ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ ດັ່ງທີ່ບ່າວລຸຍໄດ້ຮັບຟັງຮັບຊົມ ແລະກະໄດ້ຮູ້ເປັນບົດຮຽນປະສົບການອັນໃໝ່ເນາະທຸກຄົນ. ແລະກະບ່າວລຸຍກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈເຈົ້າຂອງຄລິບວິດີໂອ ແລະກະຂໍ້ມູນດີໆທີ່ເພິ່ນໄດ້ເລົ່າມາໃຫ້ເຮົາໄດ້ຮັບຟັງຢູ່ໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ເນາະ. ຖ້າຄລິບວິດີໂອຕໍ່ໄປບ່າວລຸຍມີເລື່ອງລາວອະໄລດີໆ ແລະສິ່ງທີ່ເປັນຄວາມຮູ້ ບ່າວລຸຍກໍຈະຄອຍນຳມາສະເໜີໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມໃນຄລິບວິດີໂອຕໍ່ໄປເນາະ. ສຳລັບນີ້ບ່າວລຸຍກະຈະຂໍອຳລາພາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງພຽງສ່ຳນີ້ເດີເນາະ. ສຸດທ້າຍນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.